ข้าวนาปรังอย่างแน่นอนนายชวิตกล่าวว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมากรมชลประทานถูกกดดันจากการเมืองมาโดยตลอดให้ปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรทั้งที่ชาวนาปลูกข้าวเกินเป้าหมายไปมาก โดยนำเอาน้ำสำรองไปใช้ โดยคาดว่าจะมีฝนตกลงมาเติมแต่ไม่มีขณะเดียวกันจากที่เคยผันน้ำจากแม่น้ำแม่กลองและเขื่อนศรีนครินทร์มาช่วยพื้นที่การเกษตรภาคกลางแต่ปีนี้ไม่สามารถช่วยได้ทำให้ปริมาณน้ำวิกฤตเหมือนปี 2535 ที่เคยออกประกาศห้ามชาวนาปลูกข้าว เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ทางกระทรวงเกษตรต้องเร่งทำแผนเสนอขออนุมัติงบประมาณกลางจากคณะรัฐมนตรีเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวนาในช่วงหยุดพักการทำนาขณะที่กรมชลประทานก็จะถือโอกาสนี้ปรับปรุงซ่อมแซมคลองส่งน้ำที่ไม่ได้ดำเนินการมานานนับ10 ปีและจะใช้งบประมาณกลางส่วนหนึ่งจากชาวนามาเป็นแรงงานท้องถิ่นด้วยพร้อมกับการส่งเสริมให้ปรับเปลี่ยนอาชีพเพราะหากยังปลูกข้าวต่อไปโอกาสเสียหายจากภัยธรรมชาติจะมีมากประกอบกับสต็อกข้าวในรัฐขณะนี้นะคะก็ยังมีอยู่จำนวนมากปลัดกระทรวงเกษตรยังกล่าวอีกนะคะว่าได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรไปทำแผนยุทธศาสตร์ปรับโครงสร้างการเกษตรทั้งระบบเพื่อเริ่มดำเนินการไปทำไปพร้อมกับแผนรับมือภัยแล้ง โดยจะนำแผนลงสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ทำนา 22 จังหวัดทันทีเบื้องต้นจะหารือกับสำนักงบประมาณในเรื่องของเม็ดเงินช่วยเหลือในพื้นที่เป้าหมาย 9 ล้านไร่ 22 จังหวัดทั้งวงเงินช่วยเหลือปลูกพืชชนิดอื่นค่าจ้างแรงงานค่าพักนา ในส่วนพื้นที่บางส่วนที่ไม่เหมาะสมปลูกข้าวรัฐจะส่งเสริมปลูกพืชพลังงาน 4 ชนิดเช่นอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังปาล์มหรือทำการเกษตรแบบผสมผสานตามโซนนิ่งที่ถือเป็นมาตรการเร่งด่วนต้องทำควบคู่กันไป ในปัจจุบันภาพรวมพื้นที่ปลูกข้าวอยู่ที่ 70 ล้านไร่ปริมาณผลผลิตข้าว 37 ล้านตันจะต้องลดพื้นที่ปลูกให้เหลือ 50 ล้านไร่ผลผลิตอยู่ที่ 31 ล้านตันซึ่งจะไม่ส่งผลต่อราคาขณะที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำตัวเลขเกษตรกรที่ต้องปรับเปลี่ยนอาชีพอยู่ที่ 260,000 ครัวเรือนเป็นพื้นที่ปลูกข้าว 6 ล้านไร่โดยจะมีการปรับโครงสร้างการเกษตรมีมาตรการจูงใจและค่าตอบแทน ส่วนปัญหายางพาราราคาตกต่ำนะคะขณะนี้กำลังเจรจาที่จะขายตรงกับประเทศจีนเพราะเป็นผู้ใช้ยางปีละ 4 ล้านตันไทยผลิตยางได้ปีละ 4 ล้านตันซึ่งมีผู้ผลิตยางรางพายารายใหญ่นะคะของโลกไม่เพียงกี่ประเทศนั่นก็คือไทยอินโดนีเซียมาเลเซียและเวียดนาม หากกลุ่มประเทศเหล่านี้จับมือหยุดกรีดยางเมื่อไหร่ ราคาจะปรับขึ้นทันที ซึ่งคาดว่าจะสามารถประสานพูดคุยได้ โดยในสัปดาห์หน้านายปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เตรียมที่จะบินไปเจรจากับประเทศเหล่านี้ สำหรับการจ้างให้เลิกอาชีพเกษตรกรนั้น ยังไม่คุยรายละเอียดกับนายปีติพงษ์แต่คาดว่าจะใช้ระบบสวัสดิการให้กับเกษตรกร โดยนายปีติพงษ์กำลังให้ผู้เกี่ยวข้องศึกษาแนวคิดและดูรายละเอียด เช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกาจ่ายเงินเกษตรกรให้เลิกอาชีพทั้งหมด โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยนั้น รัฐจะเข้าไปรวบรวมฟาร์มขนาดเล็กทั้งหมด มารวมเป็นพื้นที่ใหญ่ เพื่อปรับให้เป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพ ทั้งด้านการผลิตการตลาด ซึ่งประเทศไทยมีแนวทางชัดเจนว่าวันหนึ่งไปถึงจุดนั้น ขณะที่รายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรก็เปิดเผยนะคะว่าถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปโครงสร้างการเกษตรทั้งระบบ โดยช่วยเหลือเกษตรกรก่อนและหลังเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ AEC ข้าวและยางพาราจะเป็นปัญหาหนักในเชิงโครงสร้าง ที่กลไกราคาไม่สามารถแก้ไขได้อีกต่อไป ดังนั้นนะคะรัฐบาลชุดนี้จึงเตรียมที่จะหาทางเพื่อช่วยเหลือเยียวยา กรณีที่จะต้องปรับเปลี่ยนอาชีพ หรือให้เลิกอาชีพเกษตรกร เบื้องต้นคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณ 100,000 ล้านบาทในการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่นะครับการจ้างให้เลิกเป็นเกษตรกรเนี่ยถือว่าหลายๆคนอาจจะแปลกแต่ว่าต้องยอมรับว่ามาตรการต่างๆรวมถึงนโยบายนั้นรัฐบาลเองต้องดูให้ดีว่าจะมีมาตรการในการรองรับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับปิดท้ายวันนี้คุณผู้ชมครับข่าวดีแน่นอนตลอดทั้งวันคนที่ลุ้นเอาใจช่วยนักกีฬาไทยในการแข่งขันเอเชียนเกมนะครับวันนี้การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับทัพนักกีฬาไทยทำผลงานได้ดีมากนะครับคว้ามาได้3เหรียญทองจากกอล์ฟทีมหญิงและก็เซปักตะกร้อทีมชายและก็ทีมหญิงนะครับด้านทีมฟุตบอลชายก็ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเชือดจอร์แดนทะลุรอบรองชนะเลิศครับ การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้วันนี้นักกีฬาไทยทำผลงานได้ดีโดยเริ่มตั้งแต่เช้ามีการชิงเหรียญทองในกีฬาเซปักตะกร้อประเทศทีมหญิงทีมไทยในฐานะแชมป์เก่า 3 สมัยลงสนามป้องกันแชมป์กับเมียนมาผลปรากฏว่าทีมนักหวดลูกพลาสติกสาวไทยไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังเอาชนะเมียนมาไปได้ 2 ทีมรวดคว้าเหรียญทองเป็นเหรียญที่ 2 ให้กับทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมหนนี้ ต่อมาในช่วงสายการแข่งขันกอล์ฟซึ่งชิงชัยวันสุดท้ายในประเภทหญิงเดี่ยวปรากฏว่าน้องนุกบุษบากรสุขพันธ์สวิงสาวจากเชียงรายวัย 17 ปีถูกนักกีฬาสาวเจ้าถิ่นเบียดแซงคว้าเหรียญทองไปครองโดยน้องนุกได้เพียงแค่เหรียญเงินขณะที่เหรียญทองแดงเป็นของน้องอ้อมสุภมาศแสงจันทร์จากประเทศไทยเช่นเดียวกันแต่เมื่อรวมคะแนนในประเภททีมหญิงแล้วปรากฏว่าทีมชาติไทยที่มีน้องนุกน้องออมและเบญญาภานิพัฒน์โสพลสามารถทำคะแนนมาได้ดีเป็นอันดับหนึ่งโดยสกอร์รวม 2538 คว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ เหรียญเงินเป็นของเกาหลีใต้ และเหรียญทองแดงเป็นของจีน ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการกอล์ฟไทย ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมได้ วันนี้ถือเป็นวันทำเหรียญทองของนักกีฬาไทย เมื่อช่วงบ่ายทีมเซปักตะกร้อชายไทยก็สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ เมื่อลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับเจ้าภาพเกาหลีใต้ ปรากฏว่าทีมไทยไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง เอาชนะไปได้ 2 ทีมรวด ส่วนกีฬาประเภทอื่นที่นักกีฬาไทยทำผลงานได้ดี โดยมีเหรียญรางวัลติดมือได้แก่วอลเลย์บอลชายหาดหญิงที่ไทยชิงเหรียญทองกับจีน ปรากฏว่าสองสาวจากไทยต้านความแข็งแกร่งของสาวจีนไม่ไหวนะครับพ่ายไปแต่ท้ายที่สุดนะครับได้เหรียญเงินขณะที่การแข่งขันเทนนิสประเภทชายคู่รอบรองชนะเลิศ คู่แฝดของไทย สนฉัตรสัญชัยรติวัฒน์ลงสนามดวลแร็กเก็ตกับ2นักเทนนิสจากอินเดีย ปรากฏว่าพ่ายนักหวดแดนโรตีไป1-2 เซตชวดเข้าชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ได้เหรียญทองแดงเป็นการปลอบใจ สรุปเหรียญรางวัลของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมของนักกีฬาไทยมาจนถึงวันนี้ ขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 10 ได้ 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 12 เหรียญทองแดง โดยจีนยังครองอันดับ1นะครับ คือได้ไป 101 เหรียญทอง 61 เหรียญเงิน และ 45 เหรียญทองแดง ไฮไลท์กีฬาเอเชียนเกมสำหรับกองเชียร์ไทยนะครับ ยังอยู่ที่ศึกลูกหนังรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งขุนพลช้างศึกนักเตะทีมชาติไทย ลงสนามพบกับจอร์แดน เกมการแข่งขันนะครับ ทีมชาติไทยต้องรอถึงนาที 37 จึงจะสามารถพังประตูแรกได้ จากการยิงของเมสซี่เจ ชนาทิพย์สงประสินกองกลางล่างเล็กจากสโมสร BC เทโรศาสนะ ก่อนจะหมดเวลาในครึ่งแรก เริ่มเกมในครึ่งหลังจอร์แดนบุกเข้าใส่ไทยอย่างหนัก แต่กลายเป็นทีมชาติไทยมาได้ประตูย้ำชัยชนะในนาทีที่ 70 จากเกริกฤทธิ์ทวีการ ดาวยิงจากชลบุรี FC